หนูไม่ไปด้วยหรอกหนูจะนอน
หนูจะไม่ได้ไปสารคาม
แม่แต่งตัว
ค่ะ
แม่หรือยังไปดูสิ
แม่กำลังแต่งตัว
ตอนนี้
เฮ้ยใครมาใครมาเออ
มา
ค่ะเขาจะงานวันเนี้ยงานกลางคืนแล้วเขาจะไม่นอนเขาจะนอนเป็นไง
ไม่ไร
ก็ว่าจะเสียว่าที่จริงเขาจะงอน เวลานี้นะแต่เขาไม่งอแงเรื่องนอนเลย
เด็กเลยไงเลยหาพ่อ
หาพ่อ
ถามว่าอย่างคนนี้
อย่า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 
มันอยู่น้ำผมมัน
อย่าอย่าหลายเรื่องขนาดนั้นหรือว่าจะจะให้จะให้แม่ไปหาพ่อเหรอคะ
หาพ่อ
อ๋อ ได้ได้
ไม่เอาไว้แล้ว
ยายอ่านหาพ่อเลย ไปเลยค่ะ ไปเลย
ไปหาพ่อเร็วเนี่ย
อยากท้าให้พ่อปวดขา
โอ้ยพ่อปวดขา
พ่อดึงไม่ถึงเลย
เนี่ย นี่ค่ะ เอาอุ้มสิพ่อแบบนี้เลยค่ะเมื่อคืนเวทีสิโอนอัวแบบนี้ล่ะ
ผม
ไม่นอนไม่เอาไม่นอน
ยายก็ดีใจเด้ได้เห็นลูกเห็นเต้าคนน่ะเห็นอยู่ครอบครัวเห็นบ่นั่นลูกหลานคนน่ะเสื่อนหลายคิดเบิ่งรถบ่ยอมนอนมื้อนี้นอนเที่ยงบ่ได้นอนแม่นไม่งอแงด้วยนะคน
ดิ
แม่กับแม่กับพ่อเลย
ทำไมหนูไม่นอน อะไรนะ
แม่กับพ่อเลย
อืม โอ้แม่ แม่ฟังไอ้เอา
บอกอะไรนะ บอกอะไรนะ บอกใหม่ที
เผ็ดเผ็ด
มีเรื่องไหม
เหม็น
เผ็ด
เป็นพ่อปากไหม
ปากพ่อไหม
เป็นพ่อปากไหม
เหม็น
ขี้เหม็น
มาวันนี้มึงเจ้าเป็นไหนมึงเจ้าเป็นไหน
ไม่แม่เออแม่นั่งตรงนี้เหรอ
เออเออเหม็นเหม็น
เหม็น
อ๋อให้แม่นั่งก็
เอาเอาหนูเข้าไปเลย
ไม่มีน้ำผมไม่ถึงดีเหม็น
อะ ให้แม่นั่งข้างบนแล้วหนูเข้าไปกราบแม่เลย เพราะว่าพึ่งพ่อกับแม่พึ่งมาไหนไหนกราบยังไงเข้าไปเข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปกราบพ่อกับแม่เลยจ๋าแม่จ๋าเอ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 าพ่อกับแม่ขึ้นไปนั่งข้างบนเร็ว
แม่กอดพ่อเลย
สวัสดีหรือยัง
ๆไปไปจูงเอาจูงเอา
มา มานั่งนี่
จูงจูงจูง
กราบกราบไง
นั่นนั่น
กราบเอากราบแม่ก่อนกราบแม่ก่อน น้องพลอยกราบแม่ก่อน น้องพลอยกราบแม่ก่อน
ไหนไหนกราบยังไงกราบเลยกราบเลย
อายอยากอาย
น้องเพชรมาทางนี้ลูกน้องเพชรมาเร็วอ่าเนี่ยเห็นไหม
อาย อ่ะอ่ะอ่ะ กราบเลยกราบเลย
อยากอายยังเป็นกีแป้เหรอ
เออหาวบ่มึงเจ้าว่าหาวคักบ่
ว้าย
มาไม่นอนหลับแล้วตื่นแล้วเนี่ย
ตัวที่เพิ่งไปดูไปหวายแล้วก็น้องเต่า
เออความสุขหลายความสุข
น้องเต่าต้องซื้อขวดใหญ่เพราะว่า
มันล้ม แม่นั่งเลยแม่
เป็นตาย
ต่อไม่
แม่ แว่นแว่นตาใส่ยายแตน
ขาวเนี่ย
ยายแตนแว่นตาใส่อยู่นี่กับเนี่ยนะแต่
แม่จะแดงจะแดงขึ้นอันตรงเนี้ย
เจอหุ่นใด
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนแม่เอาแว่นตามาใส่
เอาแว่นตาไปให้แม่ไปเอามาให้แม่นะ
สภาพเลย
ลุกขึ้นเปลี่ยน
อะไรคะป้าป้าค่อยมา
บอกบอกคุณย่าคุณยายเข้ากลุ่มหน่อย เข้ากลุ่มสนับสนุนหนูหน่อยนะคะ
ค่ะ
เข้ากลุ่มปิดฤดูกาลจะไลฟ์ให้ดูเย็นนี้เลยมีมีเดือนฉายแล้วก็มีน้องใจเกันร้อยนี่จับกลุ่มโชว์คาบาเล่
บุย
ให้เงินเขาคนละกลุ่มละสามพันเนี่ยเขาจับกลุ่มมาโชว์ให้เบิ้ง
บู ป้าดนั่นนั่น